คณะสงฆ์และเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายจอร์เจีย รวมถึงครอบครัว และลูกพระธัมวัดพระธรรมกายจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลครบรอบ 50 วัน อุทิศแด่กัลยาณมิตรภวินท์ ตั้งทวีกูล โดยกัลยาณมิตรสมพล และกัลยาณมิตรดวงชีวัน ตั้งทวีกูล ได้จุดเทียนธูปหน้าพระพุทธ และหน้าตู้พระธรรม ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีกล่าวคำอาราธนาศีล 5 ในการนี้กัลยาณมิตรสมพล และกัลยาณมิตรดวงชีวัน ตั้งทวีกูล เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลจีวร ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์ในลำดับถัดมา หลังจากนั้นลูกพระธัมวัดพระธรรมกายจอร์เจียทุกท่าน ก็ได้ทอดผ้าบังสุกุลที่บริเวณด้านหน้าคณะสงฆ์ ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันน้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ ส่วนในช่วงท้าย พระครูภาวนาสุทธิวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจอร์เจีย ได้กล่าวสังเวชนียคถา แนะนำหลักวิชาในการดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท และหมั่นสั่งสมบุญกุศลอย่างเนืองนิตย์ ก่อนที่สาธุชนจะได้ร่วมกันกรวดน้ำเพื่ออุทิศบุญให้แด่กัลยาณมิตรภวินท์ ตั้งทวีกูล ผู้เป็นยอดนักสร้างบารมี